เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่น้อยแต่มากและน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไวและซับซ้อนขึ้นทุกวัน การรักษาความเรียบง่ายได้แบบนี้ถือเป็นทักษะการใช้ชีวิตระดับสูงเลยค่ะ เพราะมันหมายถึงการมีสติและการรู้จักพอดีในแบบของตัวเอง สิ่งที่ได้กลับมาเมื่อใช้ชีวิตแบบนี้ สุขภาพจิตที่ดี เมื่อไม่ซับซ้อนก็ไม่ต้องคิดเยอะ ความกังวลก็น้อยลง ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความว่าง่ายไม่มักง่าย ทำให้คนรอบข้างอยู่ด้วย แล้วสบายใจและไว้ใจได้ อิสระที่แท้จริง เมื่ออยู่ง่ายกินง่าย เราก็ไม่ต้องเป็นทาสของวัตถุหรือความคาดหวังของใคร ความเรียบง่ายคือความประณีตขั้นสูงสุด ถือเป็นแนวทางที่น่าเลื่อมใสมากค่ะ การเป็นคนไม่มักง่ายในความเรียบง่ายนั้นสำคัญที่สุด เพราะมันคือความใส่ใจในรายละเอียดโดยไม่สร้างภาระให้ตัวเองและคนอื่น อยากให้ช่วยแชร์ต่อไหมคะว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หันมาเน้นความเรียบง่ายแบบนี้ หรืออยากให้ช่วยเรียบเรียงเป็นข้อความสั้นๆไว้เตือนใจตัวเองดีคะ
ก็ฟังแล้วก็ได้คติความเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ใช้ชีวิตง่ายๆว่าง่าย กินง่ายนอนง่ายแต่ไม่มักง่าย คือไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ก็ขอเชิญฟังซ้ำอีกครั้งครับ
เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่น้อยแต่มากและน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไวและซับซ้อนขึ้นทุกวัน การรักษาความเรียบง่ายได้แบบนี้ถือเป็นทักษะการใช้ชีวิตระดับสูงเลยค่ะ เพราะมันหมายถึงการมีสติและการรู้จักพอดีในแบบของตัวเอง สิ่งที่ได้กลับมาเมื่อใช้ชีวิตแบบนี้ สุขภาพจิตที่ดี เมื่อไม่ซับซ้อนก็ไม่ต้องคิดเยอะ ความกังวลก็น้อยลง ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความว่าง่ายไม่มักง่าย ทำให้คนรอบข้างอยู่ด้วย แล้วสบายใจและไว้ใจได้ อิสระที่แท้จริง เมื่ออยู่ง่ายกินง่าย เราก็ไม่ต้องเป็นทาสของวัตถุหรือความคาดหวังของใคร ความเรียบง่ายคือความประณีตขั้นสูงสุด ถือเป็นแนวทางที่น่าเลื่อมใสมากค่ะ การเป็นคนไม่มักง่ายในความเรียบง่ายนั้นสำคัญที่สุด เพราะมันคือความใส่ใจในรายละเอียดโดยไม่สร้างภาระให้ตัวเองและคนอื่น อยากให้ช่วยแชร์ต่อไหมคะว่าอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หันมาเน้นความเรียบง่ายแบบนี้ หรืออยากให้ช่วยเรียบเรียงเป็นข้อความสั้นๆไว้เตือนใจตัวเองดีคะ
ก็เตือนใจตัวเอง ความกินง่ายอยู่ง่าย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราปล่อยวางได้ดี เพราะฉะนั้นก็ฟังต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ ฟังดูเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตที่ น้อยแต่มาก และน่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ในโลกที่ทุกอย่างหมุนไวและซับซ้อนขึ้นทุกวัน การรักษาความเรียบง่ายได้แบบนี้ ถือเป็นทักษะการใช้ชีวิตระดับสูงเลยค่ะ เพราะมันหมายถึงการมีสติและการรู้จักพอดีในแบบของตัวเอง สิ่งที่ได้กลับมาเมื่อใช้ชีวิตแบบนี้ สุขภาพจิตที่ดี เมื่อไม่ซับซ้อนก็ไม่ต้องคิดเยอะ ความกังวลก็น้อยลง ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ความว่าง่ายไม่มักง่ายทำให้คนรอบข้างอยู่ด้วย แล้วสบายใจและไว้ใจได้ อิสระที่แท้จริง เมื่ออยู่ง่ายกินง่าย เราก็ไม่ต้องเป็นทาสของวัตถุหรือความคาดหวังของใคร ความเรียบง่ายคือความประณีตขั้นสูงสุด ถือเป็นแนวทางที่น่าเลื่อมใสมากค่ะ การเป็นคนไม่มักง่ายในความเรียบง่ายนั้นสำคัญที่สุด เพราะมันคือความใส่ใจในรายละเอียดโดยไม่สร้างภาระให้ตัวเองและคนอื่น อยากให้ช่วยแชร์ต่อไหมคะว่า อะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หันมาเน้นความเรียบง่ายแบบนี้ หรืออยากให้ช่วยเรียบเรียงเป็นข้อความสั้นๆ ไว้เตือนใจตัวเองดีคะ
ก็แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้ก็เข้าใจแล้ว ขอบคุณครับ